เราตำพอละเอียดมากๆแล้ว สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับสลามครกกันอีกแล้ว วันนี้ได้ตำในสิ่งที่อยากตำอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือมาม่านั่นเอง ถ้ายังไงเราแกะมาม่ากันเลยค่ะทุกคน วันนี้จะสำเร็จหรือไม่ ดูนะคะ นี่ นี่ชิมก่อน อืม อืม เอ เอส เอ็ม อาร์ เราเอาไม่เยอะทุกคน ประมาณหนึ่งเนาะ ก้อนหนึ่งแล้วกัน นี่หนึ่งก้อนนะคะ ใส่น้ำจิ้มไหมพี่พา แซวแซวแซวไม่ใส่ไม่ใส่ตำเลยนะคะ นี่เราพยายามทำคลิปให้เร็วทุกคน ไม่มีใครสนใจเราเท่าไหร่ เราต้องรีบ อ่ะตำเลย อันนี้ปกติเราก็ตำเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แต่เราจะตำให้เขาละเอียด เป็นผงเลยทุกคนจะได้เหมือนจะได้รู้ว่าเป็นสลามหรือเปล่าเนาะ เอ เราตำพอละเอียดมากๆแล้วนะทุกคน เหมือนจะเป็นผงผง ผงผงแล้วเนาะ เราก็จะใส่กาวลงไปค่ะ น้ำใสและกาวน้ำขุ่นนะคะ อย่างละหนึ่งทัพพีค่ะ จากนั้นนะคนเลยนะทุกคน นี่สีเขาจะเป็นแบบนี้ นี่คือสี original นะคะ ยังคิดว่าจะใส่สีเพิ่มดีไหม เดี๋ยวใส่ที่หลังได้เนาะ จะให้ดูสี original ก่อน เขาจะเป็นคล้ายๆแป้งเนาะ มา เดี๋ยวเราจะใส่น้ำยาทำสลามกันเลย ใจอยากให้มันนัวๆหน่อยอะทุกคน เหมือนยืดหนึบๆ เหมือนข้าวเหนียวอะ เหมือนที่เขาเอาข้าวเหนียวมาตำอะนึกออกจ้ะ ประมาณนั้นนะ ว้าว เห็นไหมเหมือนเลย เหมือนเอาข้าวเหนียวแป้งโมจิมาตำ ไม่เป็นสลามนะทุกคน เอ๊ะ หรือไม่เป็น ใส่เข้าไปอีกสิ เยอะกว่าหน่อยนึง เป็นเหลวๆทุกคน จะเป็นหรือเปล่า น่าจะเป็นนะ ฟูยืด ฟูมาก เออนุ่มฟูอ่ะทุกคน ได้แล้วทุกคน สี original คือ <laughs> น่ากินมาก เขาเป็นสีเหมือนแป้งขนมปัง แล้วก็มีความหยาบอยู่ข้างใน ซึ่งเนื้อดีมากทุกคน เหมือนเราแบบว่าใส่ตัวช่วยคือแป้งข้าวโพดอะไรเงี้ยเข้าไป แต่นี้น่าจะเป็นแป้งสาลีเนาะ เขาน่าจะทำมาจากแป้งสาลี รวมๆแล้วทำออกมาแล้วเนื้อดีมากทุกคน เนื้อดียืดมาก จิ้มฟินด้วยนะทุกคนดู คุ้มค่าค่ะ แก่การแบบทำแบบนี้เนาะ เพราะจริงๆเราต้องลงทุนเอาครกมาตำเลยนะเนี่ย โอเค แนะนำกันเข้ามาได้นะ อยากให้ตำอะไรอีก คอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.